อ้าว นี่มันเกิดอะไรขึ้น โดนไวรัสหรือเปล่า ไม่ต้องห่วง ผมมีแอป Nox Cleaner แอปนี้มีฟังก์ชันเคลียร์ขยะภายในเครื่อง สามารถกำจัดไฟล์ขยะได้อย่างรวดเร็ว ช่วยให้เครื่องของคุณมีพื้นที่และความจำเพิ่มมากขึ้น ดูนี่สิ มีไฟล์ขยะตั้ง 2.4 กิกะไบต์ ลบทิ้งไปเลย แอปนี้ยังมีฟังก์ชันเร่งความเร็วแรม มันจะช่วยให้มือถือของคุณทำงานได้อย่างรวดเร็ว และที่สำคัญก็คือเกมเมอร์ที่ใช้ฟังก์ชันนี้จะไม่โดนแบนแน่นอน และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสแกนไวรัสภายในแอปต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้มือถือของคุณปลอดภัยจากช่องโหว่และไวรัสครับ เอ้า พบ 2 แอปที่มีความเสี่ยง รีบเคลียร์เลยครับ แอปดีๆ ขนาดนี้สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store เพียงค้นหาคำว่า Nox Cleaner หรือกดลิงก์ที่ใต้คลิปก็ได้ครับ เรามาดูแอนิเมชันกันต่อเลยดีกว่าครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตำนานไดอารี่ ตำนานที่ทางเราได้หยิบยกขึ้นมาในวันนี้ มันไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าปากต่อปากที่สืบต่อกันมาเพียงเท่านั้น แต่มันคือตำนานที่เกิดขึ้นจริง เรื่องราวของวัดสะเกศ หรือปัจจุบันเรียกว่า วัดภูเขาทอง ในอดีตวัดแห่งนี้เคยเป็นศูนย์รวมของอีแร้งนับพันนับหมื่นตัว อันเนื่องมาจากโรคห่าหรืออหิวาตกโรคได้ระบาดไปทั่วทั้งเมืองในช่วงสมัยรัชกาลที่สอง สาเหตุที่โรคห่าระบาดเป็นวงกว้างเป็นเพราะผู้คนในสมัยนั้นมีวิถีชีวิตอยู่กับแม่น้ำลำคลอง ใช้น้ำในแม่น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และในขณะเดียวกันก็ปล่อยสิ่งปฏิกูลต่างๆกลับลงสู่แม่น้ำ ทำให้เกิดโรคอหิวาตกโรคระบาดไปทั่วทั้งเมือง เป็นสาเหตุให้มีคนตายหลายหมื่นคนในช่วงเวลาเพียงไม่กี่วัน กลายเป็นเมืองแห่งคนตายทุกตารางนิ้วเต็มไปด้วยซากศพ ว่ากันว่ามันคือนรกจำลองดีๆนี่เอง ในขณะนั้นยังไม่มีวิธีรักษา มีคนตายเพราะอหิวาตกโรคประมาณ 30,000 คน ศพกองอยู่ตามวัดเป็นภูเขาเลากา บางก็แอบเอาศพทิ้งลงในแม่น้ำลำคลองในเวลากลางคืน จึงมีศพลอยเกลื่อนกลาดเต็มไปหมด ประชาชนต่างพากันอพยพหนีออกจากเมืองด้วยความกลัว แม้แต่พระสงฆ์ก็ยังต้องทิ้งวัด ในเวลานั้นศพที่เผาไม่ทันก็จะถูกกองสุมกันอยู่ตามวัดต่างๆโดยเฉพาะวัดสะเกศเป็นจุดที่ทางการได้นำศพที่ตายจากโรคห่าหลายหมื่นศพมาทิ้งไว้ที่นี่ ทุกตารางนิ้วของวัดเต็มไปด้วยซากศพ ทำให้ฝูงแร้งแห่ลงไปถึงกินซากศพตามลานวัด บนต้นไม้บนกำแพงและหลังคากุฏิก็เต็มไปด้วยแร้ง ฝูงแร้งที่จ้องจะเข้ามารุมถึงซากศพอย่างหิวกระหายได้จิกกินซากศพจนเห็นกระดูกขาวโพลน พฤติกรรมของแร้งวัดสะเกศที่น่าสยดสยองจึงเป็นที่กล่าวขวัญกันไปทั่ว สาเหตุที่ต้องนำศพมาทิ้งไว้ที่วัดสะเกศนั้นก็เพราะว่าเมื่อสมัยก่อนได้มีกฎห้ามเผาศพกันในเมือง ชาวบ้านที่เสียชีวิตในเมืองต้องนำศพออกไปเผานอกเมือง โดยประตูที่สามารถนำศพผ่านออกไปได้ก็มีอยู่แค่ประตูเดียวเท่านั้น ชาวบ้านได้เรียกกันจนติดปากว่าประตูผี ซึ่งประตูนี้อยู่ใกล้กับวัดสะเกศมากที่สุดนั่นเอง เมื่อพูดถึงแร้งวัดสะเกศแล้วจะไม่พูดถึงเปรตวัดสุทัศน์ก็ไม่ได้ เพราะว่าทั้งสองตำนานนี้มักจะได้ยินคู่กันเสมอ เปรตเป็นมนุษย์ที่ทำบาปกรรมร้ายแรง เมื่อตายไปแล้วจะเกิดเป็นเปรตเพื่อชดใช้กรรมที่ทำไว้ ลักษณะของเปรตที่โบราณเล่าลือกันคือมีลำตัวสูงโย่งปากเท่ารูเข็มมือใหญ่เท่าใบลาน และมักปรากฏตัวในเวลากลางคืน สมัยก่อนบรรยากาศแถววัดสุทัศน์นั้นจะเงียบสงัดและน่ากลัวมาก มักจะมีคนเล่าว่าพบเห็นผีเปรตอยู่เสมอ แต่บางคนก็แย้งว่าที่เห็นนั้นคือเงาของเสาชิงช้า ความเชื่อตั้งแต่ครั้งต้นกรุงรัตนโกสินทร์เกี่ยวกับเรื่องราวของเปรตแห่งวัดสุทัศน์เทพวรารามวรมหาวิหารประกอบกับอหิวาตกโรคที่ระบาดจนมีผู้คนล้มตายจำนวนมากที่วัดสะเกศ จึงเกิดเป็นคำกล่าวคล้องจองกันว่าแร้งวัดสะเกศเปรตวัดสุทัศน์ แท้ที่จริงแล้วเรื่องเล่าเปรตวัดสุทัศน์มาจากภาพวาดบนฝาผนังอุโบสถที่เป็นรูปเปรตตนหนึ่งนอนพาดกายอยู่และมีพระสงฆ์กำลังยืนมอง ซึ่งภาพนี้มีชื่อเสียงมากในสมัยอดีต สิ่งที่ผู้คนเห็นว่าเป็นเปรตนั้นผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณวัดแห่งนี้มาอย่างยาวนานกลับบอกว่าสิ่งที่เห็นเป็นเปรตนั้นแท้ที่จริงแล้วเป็นเงาของเสาชิงช้าที่อยู่หน้าวัดในสายหมอกยามเช้าต่างหาก ในส่วนนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและวิจารณญาณส่วนบุคคลนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับตำนานไดอารี่ตอนแร้งวัดสะเกศเปรตวัดสุทัศน์ หากอยากให้เรานำตำนานเรื่องไหนมาเล่าในรูปแบบแอนิเมชันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ